สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกนะคะ คุณสมบัติของการสลับที่ของการบวกนะคะ การบวกเลขไม่ว่าตัวใดจะเป็นตัวตั้งนะคะ หรือตัวใดจะเป็นตัวบวกนะคะ ถ้าใช้จำนวนเดิมบวกกันแต่สลับที่กันนะคะ ผลบวกย่อมเท่ากันอย่างเช่นนะคะ รูปแรกนะคะ ดอกไม้มีทั้งหมด 2 ดอกนะคะ 2 ดอกเราก็ใส่เลข 2 นะคะ วงที่ 2 มี 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ มี 3 ดอกเราก็ใส่เลข 3 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไรนะคะ เรามานับดอกไม้ทั้ง2วงนี้รวมกันนะคะ ก็จะได้ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ นี่อยู่ในวงนี้นะคะเป็น 5 ดอกนะคะ เราก็ใส่เลข 5 เพราะฉะนั้นนะคะ2บวก3ก็จะเท่ากับ 5 นะคะ 2 คือตัวตั้งนะคะ เลข 3 คือตัวบวกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข 5 นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะคะ ดอกไม้วงแรกนะคะ จะมีทั้งหมดกี่ดอกเอ่ย 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ เราก็ใส่เลข 3 นะคะ วงที่ 2 มี 1 2 นะคะ เราก็ใส่เลข 2 ผลลัพธ์ที่ได้คือดอกไม้ทั้งหมดมีกี่ดอก 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ ก็คือ 5 ดอกนะคะ ตัวตั้งคือเลข 3 นะคะ ตัวบวกคือเลข 2 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข 5 นะคะ ดังนั้นนะคะ2บวก 3 ก็จึงเท่ากับ 3บวก 2 นะคะ เท่ากับ 5 นะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดที่ 7 กันนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ คุณสมบัติการสลับที่ของการบวกจากภาพนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างก่อนนะคะ รูปหัวใจนะคะ หัวใจ วงแรกนะคะ มี 1 ดวงก็ใส่เลข 1 วงที่ 2 มี 1 2 ใส่เลข 2 นะคะ ก็ได้ 1 บวก 2 นะคะ ทีนี้มาดูวงต่อไป ช่วยกันนับนะคะ 1 2 ก็ใส่เลข 2 หัวใจ 1 ดวงใส่เลข 1 นะคะ 1บวก2เท่ากับ2บวก1อ้าวมันจะเหมือนกันตัวเลขแต่มันจะสลับที่กันเฉยๆนะคะอันนี้เลข1จะอยู่ข้างหน้าแต่ฝั่งนี้เลข1จะอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะตัวเลขจะเหมือนกัน1บวก2ก็เท่ากับ2บวก1นะคะก็เอา2วงนี้มารวมกันจะได้เท่ากับหัวใจกี่ดวงนะคะเอาช่วยกันนับ1ดวง2ดวงแล้วก็3ดวงนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะดังนั้น1บวก2ก็เท่ากับ2บวก1นะคะ ก็จะได้เท่ากับ3นะคะทีนี้มาลงมือทำกันนะคะข้อที่1